อืมนั่น
สาม
อืม
สี่ห้าหกถึงเขาให้เทสสองคนเดียวหก
หกห้า
ห้า
ห้าหก
หกห้าหกอย่างเดียวเขายังเทสจนเดียว
โอ้หกห้าห้าหก
นั่นล่ะ
สามตัวเจกระบอกเด้
สุดท้ายแล้วสินะสุดท้ายแล้วก็หก
จ้าจ้ามือว่า
แปดหกห้า
ใช่ฟังสละเอาทำไปละ
วันนี้สามตัวเจกระบอก
ปฏิ ปฏิซับตัวไก่เจบ้า แปดหกห้า
แม่
หัวดิกะว่า หัวกะมาสามเนี่ย
ค่ะ
งวดนี้
สี่ห้า
เอา
อืม
สามสี่ห้าสวยบ่นั่ง
งวดหนึ่งกันยานี่บ่แย่
สวยค่ะ
จ้าที่อื่นเฮือเนี่ยมันจะออกว่าเนี่ย
สามสี่ห้านี่
สามสี่ห้า
เออ มันจะออกต่อมาหัวต่อมาเนี่ย
อืม
มันบ่ถือคเตะปาก
เอ้อ
เจรถ
<laughs> บาทนี่
เอาไปนี่
เจ๊มันนะ
เจรับ
ไม่ได้เตะปากกู
เนี่ยเนี่ย
บ่
เจ๊ปากเจ๊วอบ่
เออ
เจ๊เลยเนาะบาทนี่
เจนี่ละเจเว้าจะปูฟ้านี่
เอาเออนั่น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 
โอ้ มาแล้ว
อืมมาแล้วมาแล้วพี่
ปูมาละบาทนี่เอา
มาแล้ว
น้องมาแล้วปูมาแล้วค่ะ เอฟ ซี
ถ้าบ่ออก
อันนี้
งวดที่
เตะปาก
ผ้าแป้งแล้วบัดนี้
แล้วเข้าสามตัวแปดหกห้านะคะ
แล้วว่า
งวดนี้เจ๊วอมั่นใจนะคะ
โอ้ยมีแห้งในลูกฟอนสิ
สี่ห้าห้าสี่
เอา
มันมีมัน
งวดที่ห้านะครับ
มาแล้วมาแล้วปูมาแล้ว
อ่าจะปูเด้อปูให้ซอยลูกเด้อ ปวด เสียงที่เครื่องก็ถึงปูปูอ่ะ
ตัวไหนแดงจึงครึ่งปู
ตัวใดปู
สามสี่ห้า
อืมนั่น
สาม
อืม
สี่ห้า
สองตัวละปู
สองโต สี่ห้าห้าสี่ ล่องสองสี่สี่สองเด้อล่ะเอ้ยลืมตัวล่องมันนี่
อืม
นะ ไม่หันละ
จักบาทจักบาทพี่ซื้อจัก
อืม
ฮะ
บาทอยากได้รถตู้
เรือตู้พันคุณพันเด้อล่ะเอ้ย
สิพ่ออยู่บ่พันคุณ
พ่อบ่ล่ะ
ฉันเอาหลายเขาจะบอกว่าเขาบังคับเขาเจ้าตีนั่ง
พันรถตู้ สามสี่ล้านไปด้วยรถตู้
ตี
จะได้กับสิ
เสียว่าหมื่นคุณหมื่นปฏิ
บ่แล้ว
เนี่ย
ป้าดเขาจะสิกล้าบ่นั่ง
พูดแล้ว
อืม
ไผมี
แต่ไปมีเด้อซื้อรถใส่มีเขาก็
ใครใครมีค่อยเอา
อืม
บ่รู้จักว่าคนมีคนจนจะเป็นเด้
แต่เจหันบ่ได้ซื้อเนาะ
เจก็บ่ใจบ่แข็งใจบ่กล้า
อืม
ใจบ่กล้าเป็นหยังคือใจบ่กล้า
ใจแม่แย่บ่คือใจผู้ชาย
นี่
ผู้ชายเขาทุบผมเทนี่
อืม
อืม
เจใจ อ่อนๆสิย่านกินสิเบิดจะซื้อเพิ่นเงินซื้อของมันอ่อน
เป็นคนอ่อนไหวเนาะเจเนาะ
อาจสิว่ามันซื้อให้หลานกินแต่สินั่นนะ
ค่ะ
มันสิทุบไปมันได้หน่อยๆบุญวาสนาหน่อย
ค่ะ
จักสิว่าจังได
แต่ว่าคันผู้ใด
โชว์เลย
อืม
มีนะให้ทุ่มหมดนี่
ทุ่มรอบเขาผู้ชายเขาก็บอกว่าโอ้ยลืมซื้อน้ำตาไอ้ยัง
เจ๊
ครับเจ๊
เขาว่า
โชว์ให้นะครับ
บาดก็งามแต่ลูก
งามบ่
โอ้ยมันพูดนะ โอ้ยเขาแล้วรู้ว่าทอดเท่านี้แล้วนี่พ่อจะเอาเนี่ย
อืม
ถือบ่
พันคุณพันเอาเจ้าผู้เดียวเขาบอกบอก
อืม
ถือบ่
ผู้ใดดอก
อืม
เจมีเบอร์ <laughs> เจมีทุนแล้วเนี่ย
มีชุดแล้ว
เออสามที่หาจะพันหนึ่งพูดพันเนี่ย
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวพันคุณพัน เอฟ ซีเด้ให้ทุ่มหมดนี่เอาเท่าไหร่
จ้านี่ เอฟซี กระทุ่มแล้วแต่ เอฟ ซี เนาะ
บ่
เขาบ่บังคับพระเจ้าที่ล่ะ
โอ้นี่อ่ะโชว์แล้วพี่น้อง
บึ๊บ นี
พี่น้องคะผู้
่
เอฟซี เก่าบ่โลด
ใดมีหลายทุ่มหมดนี่เจว่า
หมื่นคูณหมื่น
สองพันคูณสองพันโลดเอาเท่านั้นละ
เอา
สองพันสองพันกายอยู่น้องหน่อย
เอาลงอีกนะครับบางหนา
มันสิหมื่นคูณหมื่นก็สิว่าเบิด
สวย
สำหรับผู้มั่นใจเขาก็จะ
มั่นใจเอ้าเท่า
ทุ่มหลายอยู่นะเจ๊
เอาเท่า
สามสี่ห้า
อืม
สี่ห้าห้าสี่
ใช่
แล้วก็สองสี่สี่สอง
นะไม่เท่านี้
เท่านี้
ค่ะ
อืม
ทุ่มหมดมี
เออ
พันคูณพัน
ทั่ว
พันคุณพันคอยไปแรกก็ไปเสี่ยงอีกที่เท่ากาไปเสี่ยงนอนน่ะฝันดีด้วยไปนี่
บ่
ค่ะ
มันสิเข้ามาโหลด
อืม
เอาเบอร์โทรบอก
เอาเบอร์โทรเด้เจ๊
เบอร์โทรเจอยู่ไสล่ะนี่เบอร์โทร
นี่ละ
ถ้า
เจนี่
เขียนเขียนให้
เอฟ ซี
เอา
แล้ว
เพิ่นอยากโทร
อ่าน
นี่ละเบอร์
เบอร์โทร
หา
โทรเจวอเด้อนี่เบอร์โทร
เจนี่ดิ
ใส่ครับ
เจวอ
เออยังเจ๊
เอามาครับหันมา
อันมาทางพี่นี่
เจบอกให้แน่ผัวจ้า
เอ้อนี่ละผู้ใดอยาก
เอา สำหรับ
เออ
เบอร์โทร
เอา
เบอร์โทรของเจวอเนาะ
ว่าจังไดก่อน
จ้า
นะครับหาก เอฟ ซี ท่านใดได้โชคงวดที่ผ่านมาเด้อแปดหกห้าหกห้านั่น
เออ